คุณเคยตั้งคำถามกับสิ่งของในชีวิตประจำวันไหมว่าทำไมหน้าตามันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงต้องถูกใช้อย่างนี้และทำไมมันถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะความบัดซบอันศิวิไลซ์ตามตึกรามบ้านช่องในประเทศเราทำให้ประชาชนไทยส่วนใหญ่เกิดมาพร้อมกับ skill ติดตัวในการดัดแปลงพลิกแพลงสิ่งของดังนั้นเกือบทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราจึงดูเสมือน collage หรือภาพตัดๆแปะๆจับแพะชนแกะกรุงเทพถึงเป็นเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความ adaptive และปากกัดตีนถีบของผู้คนเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความครีเอทีฟในชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพในการแก้ปัญหาผ่านสิ่งของธรรมดาบนท้องถนนโดยที่ท่านอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นสิ่งนั้นก็คือเก้าอี้ครับ ใช่ครับเก้าอี้นี่แหละครับ คุณเดินออกจากบ้านไม่กี่ก้าวไปมุมไหนของกรุงเทพก็จะเจอกับเก้าอี้เต็มไปหมดแล้วคุณรู้หรือไม่ครับว่าความจริงคนไทยไม่ต้องนั่งเก้าอี้ก็สามารถอยู่กันได้เพราะเราเคยนั่งพื้นกันมาก่อนและในอดีตเก้าอี้มีไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นแต่ตอนนี้ครับเก้าอี้กลายเป็นของธรรมดาสามัญที่ใครก็นั่งได้และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพครับ Intro ครับ หลังจากการสำรวจและ research อย่างหนักหน่วงทำให้ค้นพบว่าเก้าอี้ในกรุงเทพนั้นได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทหลากหลายนอกจากการนั่งครับเพื่อการนำเสนอที่ง่ายและกระชับทางเราได้แบ่งประเภทของเก้าอี้ตามท้องถนนออกเป็น3ประเภทได้แก่ The นั่ง The แบกและ The กั้น เก้าอี้ประเภทที่1เก้าอี้รุ่น The นั่งเก้าอี้ที่เอาไว้เพื่อนั่งเหมือนเก้าอี้ทั่วไปแต่มีหน้าตาแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และ The นั่งตัวแรกที่เราจะไปทำความรู้จักเป็นของคุณน้าวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าเซเว่นราชเทวีเพชรบุรี16ก่อนถึงร้านส้มตำเจ๊แดงเจ๊อ่อนเจ๊ก้อย แล้วอะไรคือคอนเซปต์เบื้องหลังของเก้าอี้รุ่น The นั่งเก้าอี้ที่มีเชือกถักแทนเบาะรองนั่งตัวนี้
มันก็ดีกว่าไปซื้อ แล้วก็หาวัตถุเก่าๆอะไรที่มันพอใช้ได้เราก็มาเสริมแต่งอะไรทำเอาอะไรมันก็ใช้ได้มันก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกับของใหม่เมื่อก่อนน้าทำหลายตัวนะ ตัวกลมก็มีแต่นี้นั่งกันไปมามันขาดชำรุด น้าก็เลย เอาไปให้กทมเขาไม่เก็บ
เนื่องจากเก้าอี้ถักตัวเก่าได้หายไปแล้วและเรารู้มาว่าที่ใต้สะพานหัวช้างมีเก้าอี้ไม่มีเบาะนั่งที่ไม่ใช้แล้วของคุณตำรวจเราจึงนำมาให้คุณน้าชุบชีวิตให้เก้าอี้กลับมานั่งได้อีกครั้ง เรามาเริ่มให้คุณน้าถักเก้าอี้กันเลยครับ
หนูหยิบมีดตรงนั้นหน่อยมีดด้านหลังไม้ใช่ ทีนี้ทำทรงใหม่ <laughs> ทำทรงใหม่ เชือกนี้ก็หาเก็บเอามาจากวัตถุที่ว่าเขาเหลือใช้หรือว่าเหลือทิ้งแล้วที่ สวนหย่อมเด็กเล่นนี่ไงนะตัดเมื่อวาน ไปไหนครับ ครับ มันไม่เสร็จง่ายครับ เดี๋ยวผมต้องออกรถก่อน
เมื่อคุณน้ากลับมาแล้วเราจึงสอบถามคุณน้าว่าปกติวินมอเตอร์ไซค์ได้ทำเก้าอี้รุ่นเดอะนั่งใช้เองกันหมดทุกคนหรือไม่
ก็แล้วแต่คนเขาขยันหรือว่าแล้วแต่ความคิดที่พอแล้วนี่นั่งได้แล้ว เสร็จแล้ว พอแล้ว <laughs> สวยด้วยนะตัวนี้นะสวยกว่าตัวเดิมด้วยเลย นี่แหละก็เรียกศิลปะ เอ้ยอ่ะ <laughs> อ้าวจริงๆเนี่ยดีด้วยสวยด้วย
เก้าอี้รุ่นเดอะนั่งตัวที่2อยู่ที่ MRT บางยี่ขันเป็นเก้าอี้พลาสติกที่ถูกกางออกมา3ตัวและเชื่อมติดกันซึ่งขัดกับคุณสมบัติของเก้าอี้พลาสติกที่มีความสะดวกสบายในการจัดเก็บและสามารถซ้อนกันได้หลายๆตัวเพื่อประหยัดพื้นที่เราจึงไปสอบถามความเห็นคนในบริเวณใกล้เคียงว่าคิดว่าทำไมเก้าอี้3ตัวนี้ถึงถูกมัดติดเอาไว้ด้วยกัน
น่าจะแบบอยากให้วินทุกคนนั่งรวมกันแบบแล้วคุยกันค่ะ
ช่วยเหลือพึ่งพากันซึ่งกันและกันอ่ะ
ก็เลยประสานกัน
ใช่
มันน่าจะชำรุดอะค่ะแล้วก็แบบ ทำให้มันเชื่อมติดกันจะได้นั่งได้
เขากลัวคนยกหนีไปเหรอครับเก้าอี้นะเขาตกแต่ง
ใช่ตกแต่งครับตกแต่งสวยเฉย
กันหรือเปล่ากันคนมีหยิบไปขโมยหรืออะไรไปทิ้งหรือเปล่า อาจจะมี
งั้นเรามาฟังเฉลยจากคุณน้าวินมอเตอร์ไซค์หน้าซอยจรัญ 40/1 กันเลยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงมัดเก้าอี้พลาสติก3ตัวนี้ไว้ด้วยกัน
ก็เอาไว้ ตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายอย่างว่าแหละ บางคนมันก็หยิบไปได้นะคือถ้ามันหายมันก็ต้องหายไปทั้งหมดเลย
ที่แท้คุณน้าก็กางเก้าอี้ออกไว้ไม่ให้คนมายกไปได้โดยง่าย แล้วใครกันแน่ที่เป็นคนยกออกไป
พวกซาเล้งไง พวกซาเล้งมาแล้วเขาเป็นพลาสติกก็ขายได้อะ เราก็เอาไปที่เขาไปได้ถ้าเราไว้เป็นตัวเงี้ยมันก็หยิบไปได้5 ครั้งน่าจะได้ฮะน่าจะได้แล้วก็มา ตัดสินใจก็เลยมารวมมัดทีเดียวอย่างเงี้ย นี่ก็มา นั่งด้วย ขอสัมภาษณ์เรื่องโต๊ะเนี่ย สัมภาษณ์เรื่องเก้าอี้นี่เขาเป็นเก้าอี้สวย
ต้องเอาไว้อย่างนี้เขาถึงจะไม่มีคนยกไป ถ้าทำดีๆก็มีคนยกไป
เออเนี่ยใช่
แม้แต่ถังขยะ ดีๆก็ยังหายเลยถ้าไว้อย่างนี้ไม่มีคนเอา
น่าไง <laughs>
ไม่มีนั่งแล้วต้องนั่งของไม่ดี
แล้วถ้านาเลือกได้ว่าจะทำเก้าอี้เองหรือว่ามีคนจัดเตรียมเก้าอี้มาให้นาจะเลือกอะไร
อะไรนะ จริงๆก็อยากได้อยู่แต่สถานที่มันส่วนบุคคลเขาไงกลัวเขาไม่ให้
อยากได้อยู่นะถ้าเกิดเขาให้ก็โอเคอ่ะ ใช่ไหม
ถ้าสถานที่เขาให้ก็อยากได้อยู่
ในขณะที่วินมอเตอร์ไซค์ที่ราชเทวีสามารถทำเก้าอี้เดินนั่งให้ออกมาสวยเป็นศิลปะได้นั้น วินมอเตอร์ไซค์ที่จรัญ 40/1 ต้องทำเก้าอี้ให้ออกมาไม่สวย เพื่อที่ซาเล้งจะไม่มายกไปนั่นเองครับ แล้วถ้าเก้าอี้ไม่ได้มีเอาไว้นั่งล่ะครับ เก้าอี้ประเภทที่ 2 เก้าอี้ที่ไม่ได้เอาไว้นั่ง เก้าอี้รุ่น The Bag เก้าอี้ที่ทำหน้าที่แบก accessories ตั้งแต่ของเล็กๆไปจนของใหญ่ๆ เช่น เสื้อผ้า ปลาเค็ม พริกแห้ง กระติกน้ำ ถังน้ำ กะละมัง ถังแก๊ส ชามก๋วยเตี๋ยว หมูแดดเดียว ไม้กระถาง ชั้นวางของ ชั้นเก็บของ คอแห้ง The Bag ยังสามารถพลิกแพลงไปในรูปแบบของมองมุมกลับปรับมุมมอง ได้อีกแล้วแต่สถานการณ์ The Bag พร้อมแบกรับทุกความหนักใจที่คนไทยสะสม ตอนนี้เราอยู่กันที่บางรัก หนึ่งในสถานที่ชุมชนที่มีการใช้เก้าอี้รุ่น The Bag อย่างแพร่หลายเป็นอันดับต้นๆในกรุงเทพมหานคร เก้าอี้รุ่น The Bag ตัวแรกที่เราพบเป็นเก้าอี้คว่ำ2ชั้น และมีกระด้งวางอยู่ข้างบนสำหรับการร้อยมาลัยครับ
สองชั้นเหรอคะ ขาเก้าอี้อะค่ะ จะได้ล็อกกระด้งไว้ด้วย ถ้าเราวางตรงเขามีสิทธิ์คว่ำได้ แต่นี่ไม่เลยเขาจะ balance กันพอดี อันนี้คิดคนแรกนะเนี่ย good idea ไหม <laughs> คือเป็นคนนักออกแบบมาก่อนใช่ไหมจบศิลปศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เราจะเก่งด้านนี้ <laughs> เก่งด้านคิดแตกต่างคิดไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะพูดจริงๆไอเนี้ยเราก็คิดของเราเอง ไม่เคยเห็นใครทำนะ ยังไม่มีอ่ะ
แต่ในละแวกนั้นเราก็พบเจอเก้าอี้เดอะแบกกระด้งอีกอยู่หลายตัวครับ และเก้าอี้เดอะแบกตัวที่ 2 เก้าอี้รุ่น The Bag The Bag เพราะมีการช่วยกันแบกมากกว่า 1 ตัวครับ เราจึงอยากรู้ครับว่าทำไมคุณลุงเจ้าของร้านเขาถึงใช้เก้าอี้แทนโต๊ะ
ไอ้ตรงที่นั่งอะนะมันแตกพอนั่งปั๊บมันก็จะหนีบก้นก็เอามาวางเป็นที่วางของก่อนที่จะทิ้งไป แล้วก็มาเก็บซ้อนเนี่ยมันก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ มันสามารถโยกย้ายได้ไง เพราะเนื่องจากว่าณเวลานี้เนี่ย เทศกิจเขาไม่ให้วางด้านนอก แต่ว่าด้านในก็คือไม่ให้เกินบล็อกหนึ่งเราก็ทำตามกฎเขาคือว่าเราพยายามจะเปิดพื้นที่เดินเนี่ยให้มากขึ้น ก็เลยเราก็จะต้องมาประยุกต์ใช้เอาเก้าอี้มาวาง ซ้อนๆกัน
ทีนี้เราก็ทราบกันคร่าวๆแล้วนะครับ ถึงประโยชน์ของเก้าอี้ในการช่วยพ่อค้าแม่ค้าทำมาหากิน และคุณผู้ชมรู้ไหมครับ เก้าอี้รุ่น The Bag นอกจากจะสามารถเป็นทั้งโต๊ะและชั้นวางของแล้ว The Bag ยังสามารถเป็นตะกร้าได้ด้วยครับ ต่อไปเป็นเก้าอี้รุ่นเดอะแบกที่ถูกพบเจอบริเวณปากคลองตลาด อีกสถานที่หนึ่งในกรุงเทพที่เราจะสามารถพบทั้งเดอะนั่งและเดอะแบกอยู่เต็มไปหมด แต่เดอะแบกรุ่นนี้ไม่มีใครเคยพบเจอที่ไหนแน่นอน เพราะมันคือ The Bag on the back of the bicycle ครับ ว่าแต่ทำไมที่นี่เขาถึงใช้เก้าอี้แทนตะกร้ากัน
เพราะว่าเวลาขี่ส่งดอกไม้อะเขาก็จะใส่ในเก้าอี้แล้วก็ส่ง ไม่ต้องถือ มันใส่ง่ายใส่ง่ายไปง่ายไปสะดวก ถ้าเป็นผักก็จะใส่เป็นตะกร้าตะกร้ารถทางนู้นรถเข็นอะ
ในเมื่อก็มีจักรยานตะกร้าเกิดขึ้นมาเพื่อขนส่งผักแล้ว ทำไมถึงมีจักรยานเก้าอี้เกิดขึ้นมาได้อีก
พี่ชาทำไมเขาถึงใช้เก้าอี้แบบนี้ส่งดอกไม้อะ
เพราะเวลาใส่ห่อมันไม่หล่นนะ
เออ
เป็นกำๆอย่างนั้น มันจะเป็นป่องๆใช่ไหมเข้าร่องพอดีอะ อย่างเงี้ย เราก็ใส่ปุ๊บเลยเนี่ย มันจะไม่หล่นไงไม่ต้องผูกไม่ต้องอะไรอ่ะ จะไปง่าย ถ้าอย่างนี้ก็ เอาอย่างนี้เลยเอาล็อกปุ๊บ แล้วมีอีกห่อนึงก็ใส่นี่เทินขึ้นแล้วก็มัด
เพราะตะกร้ามันแพง ตะกร้าใบหนึ่งก็200-300แต่เก้าอี้เนี่ยเพิ่งจะตัวละอย่างนี้ก็มัน30-40 บาท50 บาท แล้วใช้ได้นานประหยัดกว่าคุ้มกว่า แล้วก็มันก็มานั่งได้อะไรได้ใช่ไหมเขาเรียกว่าหัวสมองในการดัดแปลง คือถ้าเก้าอี้มันชำรุดหรือมันนั่งไม่ได้เขาก็เอามา ทำเป็นที่วางของซะเลย มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะเราขี่จักรยานมีเก้าอี้ใส่ดอกไม้ มันก็ดูเท่ไปอีกแบบ ที่อื่นไม่แทบไม่มีอ่ะแทบจะไม่ค่อยเห็นที่ไปทุกตลาดก็ไม่เคยมี เสน่ห์ของมันเนี่ยที่ปากคลองเนี่ยมันมีเสน่ห์คือ ที่อื่นเขาจะไม่ใช้พวกเก้าอี้กัน เป็นน้องๆใช้ปะล่ะวางผักอุ้ยเก้าอี้ใครจะมาวางได้แตกหมดใช่ไหมแต่ที่นี่คือวางกันได้ คือมันไม่ได้วางอะไรมากมาย
นอกจากความสะดวกสบายในการจัดเก็บแล้ว ราคาของมันยังเป็นมิตรทำให้เกิดการใช้งานในบริบทที่หลากหลาย และถือเป็นจุดกำเนิดของเก้าอี้รุ่นเดอะแบกขึ้นมาครับ เก้าอี้ประเภทสุดท้าย หน้าตาบางทีก็เหมือนกับเก้าอี้รุ่นเดอะนั่ง เก้าอี้ที่ไม่ได้เอาไว้นั่ง เก้าอี้ที่นั่งไม่ได้ เก้าอี้ที่ไม่ได้มีใครคิดจะนั่ง เก้าอี้รุ่นนั้นคือเก้าอี้รุ่นเดอะกั้น เก้าอี้สำหรับการกันที่จอดรถ การที่เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นทำหน้าที่จับจองพื้นที่ได้มากกว่าขนาดตัวของมันทำให้เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นอาจจะเป็นการใช้เก้าอี้ solving problem อย่างเด็ดขาด อันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ มหัศจรรย์ ที่สุด สุดยอด ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด ดีที่สุด ล้ำเลิศที่สุดจากทั้งหมดในกรุงเทพก็เป็นได้ เพราะเป็นการเข้าใจไกลๆที่อยู่ใน DNA ของคนเมืองกรุงเกือบทุกคน ว่าพื้นที่ไหนที่มีเก้าอี้วางอยู่ ที่นั้นแปลว่าห้ามจอด เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นที่เราจะพาคุณไปดูที่แรก อยู่ที่คลองสานครับ แต่เนื่องจากเจ้าของบ้านที่ใช้เดอะกั้นไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่เป็นประจำ เราจึงไปสอบถามชาวบ้านที่ใช้เก้าอี้กั้นที่จอดรถเหมือนกันในบริเวณใกล้เคียง ว่าทำไมพวกเขาถึงใช้เดอะกั้นครับ
มันก็สะดวกต่อการยกขึ้นยกลง ถ้าอย่างสมมุติว่าเป็นไม้กั้นอย่างงู้นอ่ะ เห็นไหมอย่างเหล็กอย่างนั้นอ่ะ เวลาเราจะยกขึ้นยกลงมันก็จะลำบาก คือบ้านปกติพวกเนี้ย ถ้ารถมาจอดโดยที่ไม่ปลดเบรกมือเกียร์ว่างอ่ะ เขาก็จะจอดตายแล้วเวลาเจ้าของบ้านเขาเข้าออกมันจะเข้าออกไม่ได้ไง มันก็คือมันอาจจะเป็นตรงนี้ส่วนหนึ่งสองคือเจ้าของบ้านอ่ะเขามีรถเขาก็ต้องกั้นเพื่อว่า เวลาเขามาเขาจะได้ที่จอด รถขาจรเข้ามาจอดอย่างเงี้ยบางทีเหมือนกับเขาจอดข้ามคืนโดยเขาไม่มีความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของบ้านเขาก็จะต้องกั้นเนื้อที่ไว้ให้ของเขาตัวเขาเอง อย่างกระบะอย่างเงี้ยคือขาจร จอดก็คือเหมือนกับจอดข้ามคืน อย่างเงี้ยบางทีมาจอดที2-3 วันเงี้ย แล้วคนขายของเขาขายประจำเขาก็ไม่มีที่ ประมาณเนี้ยค่ะ
เนื่องจากการบริหารจัดการที่จอดรถสำหรับตึกแถวที่คลองสานยังไม่มีประสิทธิภาพนัก เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นจึงได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในส่วนนี้ครับ เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นต่อไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดู อยู่ที่ถนนนิรนาม เราไม่สามารถเปิดเผยชื่อถนนได้ นั่นก็เพราะว่า
จราจรเขาไม่ให้กั้นถนนน่ะเอาของไปวางกั้นนะตำรวจเขาไม่ให้เรากั้นไว้เพราะว่าเรามีจ่ายเบี้ยให้เขา
ถ้าอย่างนั้นปกติคนแถวนี้เขาจอดรถที่ไหนกัน
จอดรถนี่แหละครับ มันจอดรถนี่แหละ นี่แหละจอดมันจะมีเจ้าหน้าที่เขามาเก็บ เจ้าหน้าที่แบบกทมอ่ะ เขาจะเก็บแต่ว่าน้องมาไม่รู้จักใครน้องต้องมาเสีย500แต่ว่าถ้าน้องรู้จักพี่อย่างเงี้ยน้องอาจจะเสีย200อย่างเงี้ย
แล้วอย่างที่เขาวางกันกันอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้เขากันนี่เขากันไปงั้นแหละแต่ว่า ถ้าคนอื่นมาจอดเขาจอดได้ แต่ถ้าตำรวจมาเขาก็ยกได้ นั่นเองเขาก็กันไปงั้นแหละ ก็เนี่ยก็อย่างเนี้ยเขาก็กันได้หมด ทุกคนมีสิทธิ์กันหมดแต่ การกันเนี่ยมันมีเสียที่ว่า เขาเสียไปรายเดือนก็อย่างเนี้ยตึกนี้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 เขาเสียไปรายเดือนอยู่เขาเสียให้เจ้าหน้าที่อยู่
เมื่อเราค้นพบความจริงข้อนี้ เราจึงถามว่ามีการจ่ายใต้โต๊ะเพื่อกั้นที่จอดรถหน้าบ้านมานานหรือยัง
ใช่มันเป็นที่มามันตั้งแต่อุ้ย หลายศตวรรษมาแล้ว เป็น10-20 ปีมาแล้วถ้าจะให้เปลี่ยนมันยาก นอกจากจะเผาไร่ที่กันนั่นเอง
เราจึงเกิดความสงสัยครับว่าถ้าเป็นที่อื่นในกรุงเทพ การวางเก้าอี้บนถนนเพื่อกั้นที่จอดรถนั้นจะต้องเสียค่าธรรมเนียมพิเศษแบบนี้อีกหรือไม่ และเราก็ได้รับอีกหนึ่งเบาะแสที่ถนนนิรนามอีกที่หนึ่งครับ ว่ามีคนได้เอาเก้าอี้รุ่นเดอะกั้นไปจับจองพื้นที่สาธารณะเพื่อตามเก็บค่าที่จอดรถ และทำไมเก้าอี้รุ่นเดอะกั้นถึงเป็นที่นิยมขนาดนี้
ป้ากลวยตำรวจก็มาเก็บไปกั้นม็อบหมดเก้าอี้มันถูกหน่อยกลวยมันใบอันละ100 กว่าเก้าอี้มันแค่60 รถบางคันก็ให้บางคันก็ไม่ให้ถ้าป้าไม่จ้างเขาก็ไม่ให้ตังค์ ใช่ไหมแล้วก็เสียเดือนตั้ง20,000 บาทเนี่ยเสียค่าที่เก็บเนี่ย
20,000
เสียให้ตำรวจ ไม่รู้เขาตำรวจหรืออะไรเพราะมีผู้ชายคนจีนมาเก็บจากป้าไปเขาก็อยู่ในตลาดเนี่ย เก็บไปวันที่20 หมื่นวันที่10,000มันก็บอกไปให้ตำรวจแต่ป้าไม่รู้เขาให้ตำรวจเท่าไหร่นะ
มาถึงขั้นนี้เราคงหยุดไม่ได้แล้วล่ะครับ ดังนั้นเราจึงไปสอบถามผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้โดยตรงเลยดีกว่า
คือถ้าจะพูดแบบว่าอ่ะมันก็เป็นสองประเด็นแบบว่ารถที่มาจอดจริงๆมันก็ไม่ถูกใช่ไหมเพราะมันเป็นถนนถูกไหมมันก็กินหายไปเลนหนึ่งเลยอะไรเงี้ย แล้วยิ่งมาเก็บเงินก็ยิ่งไม่ควรใช่ไหมแล้วเราอะ ฝั่งนู้นอะเราเลยเห็นว่ามันแบบ เฮ้ยคือการเอาแค่แบบเก้าอี้มาตั้งอะกลายเป็นที่ของเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วเก็บเงินด้วยแบบว่าแบบหาแบบ สร้างอาชีพให้ตัวเองเหรออะไรเงี้ยมันยิ่งไม่ถูกเลยอะเราว่าเออ
อ๋อจริงๆจริงๆพี่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่เป็นเก้าอี้หรือไม่เป็นเก้าอี้หรอก สำหรับพี่ว่ามันเป็นอะไรก็ได้อะที่แม่งเอามากั้นไม่ให้รู้ว่าตรงเนี้ย ห้ามจอดจริงๆคือพื้นที่สาธารณะมันไม่มีสิทธิ์ครอบครองแล้วพี่อยู่ที่นี่ตอนกลางคืนแม่งต้องจ่ายเป็นรายเดือนให้กับมาเฟียซึ่งมาเฟียก็ต้องไปเอาตังค์ไปให้ผู้มีอิทธิพล พี่อะไม่ติดนะถ้าเกิดว่าเรามาจอดในพื้นที่สาธารณะแล้วเราจะต้องชำระเงินหรือเสียเงินให้กับรัฐแล้วรัฐก็เอาเงินเราอะไปแบบทำนุบำรุงปัจจัยหรือว่าถนนหนทางที่เป็นของประชาชนอะไรเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเก็บแล้วเงินมันไปไหนแล้วเก็บยังไงหรือว่าการจัดการตรงเนี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ย
ด้วยคุณสมบัติที่น้ำหนักเบา และยกไปยกมาได้ง่ายของเก้าอี้รุ่นเดอะกั้นทำให้สามารถใช้จองพื้นที่จอดรถได้จริงครับ ถ้าหากเปรียบเทียบดูแล้วเก้าอี้รุ่นเดอะนั่งถูกสร้างขึ้นมาเพราะความบกพร่องในการจัดการที่นั่งในพื้นที่สาธารณะ แต่เก้าอี้รุ่นเดอะกั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครองพื้นที่สาธารณะนั่นเองครับ ถ้าวันหนึ่งเก้าอี้พวกนี้เกิดหายไปขึ้นมา ประชาชนชาวกรุงเทพส่วนนี้จะรู้สึกอย่างไร หรือจะใช้อะไรแทนเก้าอี้กัน
ถ้าถามพี่นะพี่เลือกใช้ตะกร้าหนึ่งใหญ่กว่ากว้างกว่าบรรจุได้มากกว่าแต่ถ้าเก้าอี้ มันได้นิดเดียวได้ไม่เยอะและประโยชน์ไม่หนีกันหรอกแต่ว่าราคามันจะแพงกว่าไม่เหมือนไอ้เก้าอี้ที่มันเป็นเก้าอี้แบบนี้มันถูกกว่า
แปลว่าถ้าหายไปนะไม่เสียดายเลยเหรอ
ก็แต่เสียดายไหมอ่ะมันก็เสียดายอ่ะแต่เรานั่งอยู่ถ้ามันหายจริงๆเราก็ต้องทำใจอ่ะ เราก็ต้องยืนเนี่ยก็เดินกันตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย มันหลายคนอ่ะ
ใช่ ถ้าหายก็ต้องทำใหม่ก็ปล่อยเขาเขาอยากได้ก็ให้เขาไปเขาอาจจะไปนั่งเราก็ไม่เป็นไรได้บุญ
เราจะไม่ทิ้งเก้าอี้พลาสติกเราเด็ดขาด ถ้าอยู่ในกรุงเทพว่าตัวนี้จะไม่ทิ้ง ตัวนี้ทำให้เรามีกินมีใช้ทำให้ป้าเนี่ยมีกินมีใช้
ไม่หายหรอก เพราะว่าเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ วางของพวกนี้เราจะไม่เอาของใหม่ นี่ก็คิดอยู่เหมือนกันถ้าเกิดมันหายเนี่ยเราจะได้ไม่เสียดาย เพราะว่ามันแตกมันหักอย่างเงี้ยเห็นไหม
หมดนะ
มันหัก
แล้วพี่คิดว่าถ้าวันหนึ่งเก้าอี้หายไป พี่จะรู้สึกยังไง
ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละคิดว่า <laughs> ก็ควร รู้สึกดีแหละแบบว่าเออมันต้องมีคนมาจัดการเนาะแบบมันไม่ควรจะมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ว่าตัวตนของเก้าอี้ประยุกต์เหล่านี้จะได้เข้าไปแก้หรือว่าเพิ่มปัญหาเข้าไปอีกแต่ก็อย่าไปคิดเยอะเลยครับเพราะเก้าอี้ก็เป็นหนึ่งในของใช้ใกล้ตัวหลักๆที่มีประโยชน์และคุณสมบัติสุดวิเศษวิโสเอื้ออำนวยความสะดวกพวกเรามามากนักต่อนักเหลือเกิน สุดท้ายเราหวังว่าจากนี้คุณจะเห็นเก้าอี้รุ่น The นั่ง The แบกและ The กั้นหรือสิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่ไม่เคยตั้งคำถามกับมันในมุมมองและบริบทใหม่ๆสุดล้ำอีกไม่นานในอนาคตเราอาจจะมีเก้าอี้เพิ่มมาอีกมากมายหลายรุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนชาวไทยเก้าอี้ที่เป็นขุมกำลังสำคัญเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติเพื่อที่จะพัฒนาและแก้ปัญหาระบบการจัดการผังเมืองที่ฝังรากลึกไปในทุกตรอกซอกซอยต่อไปอย่างยั่งยืนถ้าเก้าอี้ตัวหนึ่งที่เราคิดว่ามันธรรมดายังเจ๋งขนาดนี้ภายใต้สิ่งอื่นๆในประเทศไทยมันจะมีความลับสุดเจ๋งซ่อนอยู่อีกมากมายขนาดไหน
โอ้โหนี่หรือ Bangkok ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา